คันนี้เป็นรถเกียร์คาร์นิวัลรุ่นสองนะครับ หนักจอด แบตเตอรี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คนะครับ ก็ได้เครื่องมือตัวนี้ครับ เข้ามาซื้อมาเท่าไหร่นะ
หกร้อยรวมส่ง
หกร้อยรวมส่งที่ ลาซาด้า นะครับ ก็คีบ ลบ บวกใช้งานง่ายนะครับ นี่ครับ คือมันมีอะไรให้ดูหลายอย่างอะแต่ผมดูแต่ค่า CCA ก็เป็นแบตเตอรี่ test ก็อยู่ที่ประมาณยังโอเคอยู่นะครับ สภาพแบต CCA ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ตัว โวลต์นะครับ สิบสองจุดหก ถือว่า good แบตเตอรี่นะครับ ใช้ได้เลยครับตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมีเครื่องมือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็สั่งมาจากที่ไหนนะ
ลาซาด้า
ลาซาด้า มาจากเมืองจีน ถูกหน่อย ในราคา ลาซาด้า เท่าไหร่นะ
แปดสิบบาทรวมส่ง
แปดสิบ บาทรวมส่งนะครับ อ่ะ ลองเช็คดูนี่ ไม่มีค่าอะไรบอกนะครับ บวกเข้าบวก ลบเข้าลบ อุ้ย ตกใจ แถวแตก อ่า มันจะบอกว่า แบตเตอรี่เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ บอก full นะครับ ทำไมขึ้น middle ฮะ นะ บอกแค่นี้ full แล้วก็มี middle นะครับ แบตเตอรี่ state นะครับ ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็ไว้เช็คคร่าวๆครับ ทำอะไรไม่ได้ เช็คแค่นี้นะครับ ถ้ามัน low แล้ว fault ก็ถือว่าเสียเลย เดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวตัดไฟขั้วลบนะครับสำหรับสายจอดนะครับนี่ครับ สายจอดให้ถ่ายหน้าคนถ่ายบ้างเลยเออจะรู้ว่าหน้าตาเป็นไงหล่อเหลาเปล่า นี่นะครับ อันนี้สั่ง ลาซาด้า มาเท่าไหร่นะ
ตัวละห้าสิบกว่าบาท รวมส่งประมาณเจ็ดสิบเก้าบาท
อ่าเจ็ดสิบเก้าบาทรวมส่ง ลาซาด้า นะครับ ก็สำหรับสายจอดนะครับ เอาไว้ เอาไฟขั้วลบออกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อ เอาไฟตรงนี้ออกนะครับ ผมก็จะเอา โอ้อันนี้เป็นบ้านญาตินะครับ บ้านอาอี กดออกกันครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่รู้ไปไหนหมด อ่ะ โอเค เอาขั้วลบออกครับ เดี๋ยวนี้ใส่แทน อ่ะไหน บนไหนล่างวันนี้ อืมอันประมาณนี้นะครับ ผมก็เอาตัวลบเนี่ยมาใส่ตรงนี้ ของเดิมอ่ะนะแล้วก็อัดด้วยน็อต ที่บ้านก็ซื้อมาห้าตัว สายจอดอ่ะ เพราะว่าเบื่อเบื่อถอดขั้วนะ แล้วก็ เดี๋ยวขันให้แน่น นะครับ แจก็ไม่ค่อยมี อ่ะตัดก่อน ยิ้มล็อกก็ได้อ่ะ ให้มันแน่นไว้ นะครับแล้วตอนนี้เอาลบใส่ นี่ครับ ตัวลบโอ้มันยาวอีก อ่ะเอาใหม่ เดี๋ยว บิดทางก่อนมันยาวไป
ตอบนะ
ก็บริหารตรงนี้ให้ดีๆแล้วกันเนี่ยผมก็ เอามา อืม ล็อกเรียบร้อย อุปกรณ์ไม่ครบ รถไออีซื้อมาล้านเจ็ด นี่ขายเจ็ดหมื่นได้ก็ เกียร์คานิวัลเครื่องสองพันสี่ ขับทีไรก็จะแบตหมดทุกที นะไม่แบตก็เสื่อมประมาณนั้นนะ อืม นี่ก็ ขับจนขั้วแบตหักอ่ะเปลี่ยนไปใหม่เพิ่งเปลี่ยนเนี่ยแล้วที่ผม ก็ไปสั่งไอ้ตัวเนี้ย มาให้ โอเคไม่ขยับละนะครับนี่ก็เรียบร้อย ผมก็เนี่ยครับ ก็จะใส่ไปอันนี้ก็คือพูดง่ายๆ ถ้าอย่างนี้เนี่ย ประกบให้ติดหน้าแปลนปุ๊บมันก็จะมีไฟวิธีการมีไฟผมก็เช็คได้นะครับผมก็จะเอาไอ้ตัว เนี่ยเป็นกระหมอเนี่ยมี อุปกรณ์บวกแดง ลบ ปั๊บนี่ ติดเรียบร้อย เช็ค CCA เสร็จ เฮ้ยเจอใครก็ เอาตัวนี้ไปจิ้มเขาเรื่อยอะ สนุกดีห้าร้อยหกสิบห้า CCA นะครับแบตเตอรี่ดีอยู่ Good แบตเตอรี่นะครับ โวลต์ สิบสองจุด หกสอง ใช้ได้นะครับถ้าผมตัดไฟดูนะ ผมก็แค่ บิดขึ้น อย่าให้หลุดหลุดก็ได้นะครับหรือไม่หลุดก็ได้เอาแค่มันไม่แตะกันแล้วเสร็จแล้วก็มาจับ เอ้ยไม่ใช่ข้างนี้สิ ข้างนี้เห็นนะไฟไม่มา เนี่ยไฟไม่มาละตรงนี้ไฟไม่มาละ นะครับเพราะว่า ตัดไฟไปเรียบร้อยแล้วแบตเตอรี่ไม่ไปสายไฟถ้าผมปิดตรงนี้ ปั๊บ อ่าไฟมาละ นี่ครับ ไฟมาละ นะไฟมาละถ้าผมตัดไฟ เอาสะพานไฟออก ถอน ปึ๊บ บิดออกแตะไม้ ไฟไม่มาละ นะครับไฟไม่มาละอ่ะเดี๋ยวไปสอนคุณน้าดู อีกคันของคุณน้าเหมือนกัน มิตซูบิชิอัลติมาหกสูบเครื่อง สองพัน เออเปิดมากลัวเจองู แบตหมดพัง อ่านะครับเดี๋ยวผม ดูก่อนว่าแบตมันพังถึงขั้นไหน นะครับถ้าพังถึงขั้นนั้นก็เหมือนกันสายจอดเหมือนกันตอนนี้นะครับ ดูว่าปริมาณไฟเป็นยังไง นะครับอันนี้บวก อันนี้ปาบ ลบมานี่ โอ้ไม่มีพลังเลย นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะต้อง เอาไปลองลองชาร์จก่อน นะครับ โอเคอันนี้หมดเกลี้ยงนะครับอ่ะเรามาลองลองดูอันนี้ อันนี้ อันนี้บวกหน่อมแนม ป้าบ เฮ้ยมึงไม่มีพลังงานอะไร โชว์เลยเหรอ มึงต้องพูดสิว่า เออ เงียบปิ้งเลยไม่มีไฟเลยเลยถึงขั้นว่า หมดหมดขั้นนั้นเลยเหรอ อ่าเดี๋ยวผมไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวถอดอุ้ยสะดุ้งไม่ใช่อะไรหรอก ลองวัดนะครับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ครับ กับเครื่องวัดนะครับ CCA ครับวัดได้นะครับเช้านี้ก็สองแปดห้านะครับ CCA แบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้แบตเตอรี่ที่มาจากโรงงานนี้ CCA ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับนี่ครับ CCA สูงถึง แปดร้อย ยี่สิบห้า นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โวลต์มีอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าแปด นะครับ วันนั้นผมจดไว้ที่ แปดร้อยสามสิบห้า CCA นี่ผมกำลังจับนะครับว่าต่อวันต่อวันนี้ผมใช้ไปเท่าไหร่นะครับ มาดูค่าแบตเตอรี่นะครับในแบตเตอรี่ยี่ห้อ Amaron นะครับ Amaron ใส่ใน Revo นะครับ CCA เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เก้าร้อยสิบห้า CCA ครับ โวลต์มี สิบสองจุดหกหก นะครับ แล้วก็ International นะครับ R นะครับ ก็อยู่ประมาณ สามจุดสอง นะครับ แบตเตอรี่ถือว่าโอเคนะครับ Revo นี่ไม่ต้องสตาร์ทประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไฟจะประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่มันกินไฟต่ำมากนะครับ ประสานกับแบตเตอรี่ของตัว Amaron นะครับ
สนับสนุนโดยยางฮันกุกไดนาโป เอ ที ทู โดย บีคอมการยางจังหวัดลำปาง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง